สวัสดีค่ะครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคน วันนี้เปิ้ลมีเทคนิคดีๆ เจ๋งๆ มาบอกนะคะ นั่นก็คือว่าเราจะกดติดตามเพื่อนยังไง ให้เพื่อนรู้ว่าเรากดติดตามเขา และเขาอยากจะติดตามเรากลับนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราแค่ไปคอมเมนต์ใส่สติกเกอร์เฉยๆ เพื่อนก็จะไม่รู้ว่าต้องมากดติดตามเรากลับนะ ถ้าเราไม่บอกว่าเราอยากได้อะไร เขาก็ไม่รู้ว่าต้องตอบสนองยังไงถูกไหม อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ก็ให้เป็นธรรมชาติ เช่น เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อน 5-10 คน เว้นระยะพักสัก1ชั่วโมง ค่อยมากดไลค์ ค่อยมาคอมเมนต์เพื่อนใหม่ เพราะว่าจะมีผลกับที่ session หมดอายุ พอ session หมดอายุเราก็จะอาจจะโดนจำกัดได้ จำกัดเป็นชั่วโมง 24 ชั่วโมง หรือว่าบางคนก็ 2 วัน 3 วัน เพราะฉะนั้นต้องให้เราระวังเรื่องนี้ด้วย มาค่ะ ไปดูวิธีการกดติดตามเทคนิคดีๆนี้ อาจจะใช้ได้ผลนะ ทุกเช้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนกันตามนี้เลยค่ะ วันนี้เปิ้ลเลือกไปเยี่ยมบ้านพี่กัญจนีนะคะ กดเข้ามาแล้วให้เรากดเข้าไปที่คลิป reel ของเพื่อนเรานะคะ เน้นให้เป็นคลิป reel นะคะ จะมีคำว่า reel ใต้ชื่อตรงนี้ พอเราเห็นแล้วให้คลิกคลิปนั้นขึ้นมาเลยค่ะ คลิกเข้าไปในคลิปเลยนะ พอคลิปขึ้นมาแล้วก็จะมีกดไลค์ก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็ตามด้วยให้เราไปคอมเมนต์ กดคอมเมนต์ขึ้นมานะคะ ให้เราไปเลือกสติกเกอร์ขึ้นมาน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง แล้วเราก็พิมพ์คอมเมนต์เข้าไปนะคะ พิมพ์ว่าเพื่อนใหม่เรามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ หรือนะครับ หรือถ้าเรามีคำพูดดีๆ น่ารักน่ารักสร้างสรรค์เราก็พิมพ์ไป จากนั้นพักหน้าจอคอมเมนต์ลงมานะคะ พอพักหน้าจอคอมเมนต์ลงมาจะเห็นคำว่าติดตามอยู่ ให้เราคลิกคำว่าติดตาม ก็จะกลายเป็นว่าเรากำลังติดตามเพื่อนไปแล้วนะ หลังจากที่เรากดติดตามเพื่อนไปแล้วนะคะ ที่การแจ้งเตือนใน Facebook ของเพื่อนก็จะขึ้นมาแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ จะขึ้นชื่อของเราแล้วก็มีข้อความข้างล่างว่าเริ่มติดตามคุณจากคลิป reel ของคุณ ก็คือเพื่อนจะรู้ว่าเราอะไปติดตามเพื่อนเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่เห็นมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเหมือนที่เปิ้ลให้ดูแบบนี้ ถ้ายังไงก็ไปกดติดตามเพื่อนๆเรากลับด้วยนะคะ อย่างน้อยก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน เราจะได้ไอเดียในการทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาเยอะด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเปิดสร้างรายได้ได้ในเร็ววัน เข้าเกณฑ์เข้าเป้าเยอะๆ ปังๆกันนะคะ สู้ๆค่ะ